สวัสดีค่ะ First หวังนะคะ ภัทราพรหวังค่ะ Miss SupranationalThailand 2023 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมท็อปณัฐนนท์ นาราธัญวิรุณครับ Mister Supranational ปี 2023 ครับ
สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้บุญยิสาจันทราชัยค่ะ รองอันดับ1ค่ะ
สวัสดีครับ ต้นกล้าปฏิธาดาปุถาเจริญครับ First Runner Up Mister ครับผม
สวัสดีค่ะนาทาลีมารินดาฝึกทอง Second Runner Up นะคะ
สวัสดีครับ บอมจิรวัตรครับ Second Runner Up ครับ
สวัสดีค่ะ สแตมเกตวรินทร์ค่ะ รองอันดับ 3 ค่ะ
สวัสดีครับ เจียนปิยพัฒน์ Third Runner Up ครับ
สวัสดีค่ะทิยากิติยาละไอทุกนะคะ Fourth Runner Up ค่ะ
สวัสดีครับ บุ๊คคมสันศรีมงคลสิริครับ Fourth Runner Up ครับ
สำหรับเฟิร์สนะคะ ระหว่างประกวดต้องบอกว่ามี challenge ทุกๆวันทุกๆ week เลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยความตื่นเต้นมีตลอดเวลาค่ะ แล้วก็แอบมีกดดันบ้างเล็กน้อยในบางครั้งนะคะ แต่ว่าก็ทำออกมาอย่างเต็มที่ค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ
สำหรับผมก็ตอนแรกรู้สึกว่ากลัวหน่อยครับ คือกลัวตัวเองว่าจะทำได้หรือไม่ได้ครับ แต่พอเข้ากองแล้วครับรู้สึกว่ามันก็สนุกแล้วยิ่งเพื่อนๆด้วยกันมันยิ่งแบบสนิทกันมากขึ้น แล้วก็มากกว่าการประกวดเราได้แบบสนับสนุนกันเป็นทีมทำกิจกรรมร่วมกัน 20 วันมันเร็วมากๆเลยครับ ผ่านมารู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นได้ค้นหาตัวเองในมุมมองใหม่ๆครับผม
สำหรับพี่ก็รู้สึก joy ค่ะ แล้วก็ happy มากๆที่ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆกับทางกองประกวด แล้วก็รู้สึกว่ากองประกวดให้อะไรหลายๆอย่างกับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกดีๆ แล้วก็มิตรภาพต่างๆที่เกิดขึ้นรวมถึงศักยภาพที่กองประกวดดึงศักยภาพของพวกเราออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันค่ะ
สำหรับผมก็รู้สึกขอบคุณจังหวะชีวิตมากๆครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้พบเจอ family แบบนี้นะเพราะว่าวันสุดท้ายอ่ะมันเหมือนเราเป็นใครอีกคนหนึ่งที่ปลดล็อกอ่ะอีกคนหนึ่งที่เหนือกว่าคนเดิมอ่ะเพราะว่ากิจกรรมของกองทุกๆอย่างนะครับสามารถพัฒนาศักยภาพของเราอ่ะให้ดีกว่าเดิมได้ขอบคุณจังหวะชีวิตมากๆครับที่พัดพาให้เราทุกคนมาเจอกันณจุดนี้ครับ
สำหรับนาทาเลียก็คิดว่า Supra Family มันเป็น Family ที่อบอุ่นมากแล้วก็ได้ครอบครัวใหม่แล้วก็เพื่อนใหม่ได้แบบ challenge หลายๆอย่างที่แบบเป็นศักยภาพของเราก็มันเป็น exciting experience สำหรับนาทาเลียนะคะ
สำหรับบอมนะครับก็ตอนแรกอะรู้สึกกดดันที่ได้มาประกวดเพราะว่าเราคิดว่าเราจะทำได้ไหมแต่พอได้มาประกวดแล้วจริงๆแล้วเนี่ยโหแต่ละ challenge มันทำให้เราแบบเก่งขึ้นแล้วก็ทำให้เราสนุกมากๆได้เจอเพื่อนๆได้เจอพี่ทีมงานที่แบบไม่มีความกดดันเลยหลังจากนั้นทำให้เราสนุกมากๆในการประกวดแล้วก็ได้เจอมิตรภาพใหม่ๆแล้วก็สมกับคำว่าเป็น Supra Family จริงๆครับ
สำหรับแตมก็รู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะว่าอะไรที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยได้เจอก็ได้เจอ <laughs> แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเวทีนี้สามารถทำให้เราแก้ไขเฉพาะหน้าได้แบบมีศักยภาพมากขึ้นค่ะก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็พี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนน่ารักมากค่ะ
สำหรับผมนะครับกับ Supra Family เนี่ยเจนได้เป็นทั้งครอบครัวทั้งความทรงจำแล้วก็ระหว่างการแข่งขันเนี่ยตอนแรกเราก็กดดันเพราะเราเป็นครั้งแรกเลยครับแต่เรามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยคอยช่วยเหลือกันหมดก็ได้ออกจาก comfort zone ได้ challenge ไปด้วยกันครับแล้วก็หลังจากจบการแข่งขันไปเนี่ยเราก็ยังอยู่ด้วยกันใครที่สนใจจะมาแข่งขันปีหน้าก็มาได้เลยครับไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ
เป็นโอกาสที่ดีค่ะ
ใช่
ยินดีต้อนรับนะครับรุ่นต่อไป
ก็สำหรับทยาก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้พาตัวเองออกมาได้ลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่า Supra เป็นเวทีที่แตกต่างจากหลาย ๆ เวที แล้วก็มีความน่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าโดยปกติแล้ว challenge ในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลอด เขาอาจจะบีบมาอย่างหนึ่งพอเช้ามาอีกวันหนึ่งก็ มีอะไรที่แบบ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ฮะ เหรอคะ
Supra เซอร์ไพรส์ Supra เซอร์ไพรส์
เหรอคะ Supra เซอร์ไพรส์ทุกวันภูมิใจค่ะที่ตัวเองได้มายืนอยู่ตรง top 5 ตรงนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้ทุกคนมาเป็น Supra Family ด้วยกัน นอกเหนือจากพวกเราทั้ง 10 คนนะคะ ก็ยังมีเพื่อนๆที่เป็นผู้เข้าประกวดด้วยกัน ยังไม่เคยทิ้งกันไปไหน ก็ยังเจอยังนัดทานข้าวกันอยู่ตลอดเวลา
สำหรับผมก็เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานออฟฟิศครับ แล้ววันนี้ก็เหมือนตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะทำมาก่อนในชีวิตก็คือการเข้ามาอยู่ใน Beauty Pageant เข้ามาประกวด เรารู้สึกว่ามันเป็นการปลดล็อกปมในใจ เป็นการปลดล็อกขีดจำกัดของตัวเองที่เรามีอยู่นะครับให้กล้าทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ทำมันมาก่อนนะครับผมมองว่า Supra เนี่ยมันไม่ใช่แค่การแข่งขัน competition อย่างเดียว แต่มันคือแพลตฟอร์มสำหรับให้ทุกๆคนได้มา self discovery ตัวเองก็คือเหมือนได้มาค้นหาตัวเองในแพลตฟอร์มตัวนี้ว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไร เราถนัดแบบไหน เราเป็นคนพูดเก่งแบบไหน performance ดีขนาดไหน ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ให้เราได้มาโชว์ศักยภาพ แล้วก็ได้ค้นหาตัวเองไปด้วยในตัว
สำหรับการเตรียมตัวนะคะ เราก็เข้าไปดูในเพจของ Supranational นะคะ แล้วก็ดูว่าผู้เข้าแข่งขันในปีนี้เนี่ยมีตัวแทนประเทศอะไรแล้วบ้าง หลังจากนี้ค่ะก็จะเริ่มการพัฒนาศักยภาพของตัวเองในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ performance เรื่องภาษา รวมไปถึงการตอบคำถาม
ส่วนของท็อปก็ครับก็ดูเทปการประกวดของปีต่างๆ เราศึกษาทำการบ้านว่าแต่ละปีเนี่ยคนที่หนึ่งอ่ะเขามีลักษณะแบบไหนมีการแบบวางตัวยังไงตอบคำถามยังไง นอกจากนั้นแล้วครับเรื่องของหุ่นครับก็สำคัญเหมือนกันครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการตอบคำถามภาษาอังกฤษครับผมที่จะต้องเตรียมตัวแล้วก็เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองมากขึ้นครับเพื่อที่จะไปคว้ามงมาให้ได้ครับผม
ค่ะ อย่างแรกนะคะก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะคะของเราทุกๆคนเลยที่ติดตาม Miss and Mr.
อือฮึ
Supranational Thailand นะคะ แล้วก็หลังจากนี้เฟิร์สกับพี่ท็อปนะคะ ก็จะไปทำหน้าที่สายสะพาย Thailand นะคะ
หวังว่าพวกพี่ๆทุกคนนะครับจะคอย support เราแล้วก็ส่งเราไปโปแลนด์ด้วยกันนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเชียร์พวกเราต่อไปนะคะ